อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดปลาแล้วก็ร้านอาหารทะเลเผา ใกล้ๆตลาดปลา เนื่องจากว่า มีน้องคนหนึ่งน้องคนไทยคนหนึ่งที่เป็นช่างซ่อม เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาคงจะคิดถึงบ้านแล้วก็เนื่องจากว่าไม่ได้กลับประเทศไทย ได้สะดวกง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับในช่วงโควิด ก็เลยโทรมาบอกว่าอยากจะกิน อาหารทะเลเผาก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวจะพาไปกิน ที่ ตลาดปลา คือร้านอาหารทะเลเนี่ยถ้าจะหรูๆก็ต้องในโรงแรม 5 ดาวในโรงแรมต่างๆ หรือ ร้านที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น Fish and Chip และร้านอื่นๆมากมาย แต่ว่าวันนี้จะพาไปกินแบบ local แบบพื้นบ้านพื้นบ้านชาวประมง ที่ตลาดปลาอาบูดาบีนะครับ โดยปกติแล้วข้างหลังตลาดปลาเนี่ย ในช่วงเช้าๆก็จะมีชาวประมงที่หาปลามาจากทะเลเอาขึ้นมาวาง แล้วก็พ่อค้าคนกลางก็จะไปประมูลนำมาขายในตลาดปลา พวกร้านอาหารที่อยู่รอบๆตลาดปลาพวกนี้ก็จะไปประมูลปลาสดๆที่ได้มาจากชาวประมงขึ้นมาจากทะเลเลยเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารทะเล แล้วก็ขายตรงนั้นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่นั่น พาทุกท่านไปชมตลาดปลาอาบูดาบี และร้านอาหารทะเลเผาที่อยู่รอบๆตลาดปลาเชิญครับติดตามไปชมกันครับ เส้นทางไปตลาดปลานะครับ ถนนคอร์นิชอาบูดาบี ระหว่างทางนี่ก็จะมีตลาด ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆแล้วก็เป็นท่าเรือ เราก็ถึงแล้ว Fish Market Fish Market แล้วก็หาที่จอดรถ Fish Market อยู่นี่ก็มีร้านต่างๆอยู่ด้านนี้ มาถึงแล้วเราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วก็ เดินมาที่ Fish Market ตลาดปลา นะ ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เป็นร้านต่างๆนี่ก็เป็นร้านปลาเผา เป็นร้านอาหารทะเล แต่ด้านในโน้นเนี่ยจะเป็นตลาดปลา ดูก่อน เอกนี่อยู่นี่เจอแล้ว ถ้าเข้าไปข้างในนี้ก็เป็นตลาดปลาเดี๋ยวก็เข้าไปดู มาดูนี่กัน นี่ร้านทั้งหมดเนี่ยเป็นร้าน พวกอาหารทะเลทั้งนั้นเลย นี่เจอแล้วไอ้น้อง สวัสดีครับ ยังไงครับร้านไหนดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่สวัสดีครับ <laughs> เอาไงดีพี่
เอาร้านไหนดี
จอดตรงไหนรถ
จอดนู่นใช่
อ๋อฝั่งนู้นนะครับ
ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าไม่รู้
ไม่น่าจะจ่ายนะผมก็จอด
โอเค
มันไม่มีไอ้
เนี่ย ร้านเยอะแยะเลย นี่คือ โอเคเดี๋ยวหาร้านกันนี่สรุปแล้วเราก็เลือกร้านนี้นะบรรยากาศแบบ ในเรือเลยเนี่ย มีสมอมีพวงมาลัย
Hello.
Yes.
Welcome to Al
So
Restaurant.
what is the name of the restaurant?
This one outside.
You don't know the name. You don't remember.
No,
<laughs>
come, enjoy.
Okay, I know it's Sadr. السلام عليكم. كيف حالك؟ ازيك؟ <laughs> أيوه، وانت من وين؟ من اي حتة؟ <laughs> أنا ازهري. إيه، درست في جامعة ازهر.
القاهرة ولا
القاهرة القاهرة. وانت من وين؟
أنا من الزقازيق.
زقازيق، من شرقية. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا شكرا شكرا. กำลังเตรียมร้านอยู่เพราะตอนนี้ยังเป็นเวลาเช้าอยู่แค่10 โมง แต่เราจะกินนี่ก็เป็นเมนูอาหารเลือกได้เลยครับ
เอาอะไรดีพี่
ก็พวกกุ้งเผาปลาเผาอะไรประมาณนั้นนะ
เอากุ้งไหม
ได้
กุ้งเผาก็พอมั้ง
ได้
กินสองคนหรือว่าพี่เอาปลาป่ะ
กินสองคน ไม่ต้องเยอะ
ครับ อย่างละ
คือครับ
ให้แม่แคนเดียวเลยนะ
บรรยากาศ
คารามารี
เดินไปดูในตลาดปลา มีการวัดอุณหภูมิ ปลาหมึกตัวใหญ่ บรรยากาศในตลาดปลา สารพัด โอ้มีปูตัวใหญ่ แต่ละอันก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็นกุ้งฟาร์ม นี่ lobster จาระเม็ดดำตัวใหญ่มาก เก๋ามีหอยปลาหมึก ด้านนี้ก็จะเป็น ที่ทำปลาเราซื้อปลามาแล้วก็ให้เขามาคลีนให้เขามา ทำความสะอาดตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่คลีน นี่เลย ปลาเก๋ากับปลากระพงขาวนี่ปลานิล ยอดเลยอันนี้ก็เป็นทางออก ตอนเก็บปลา กระพงแดงตัวใหญ่มาก จระเม็ดขาว สับปลา โอ้ปลากระทง กระทงปากเหล็ก ตัวใหญ่มาก นี่ก็เป็นเมนู แต่ว่าพวกจานเนี่ย <coughs> ยังใช้จานพลาสติกอยู่เพราะว่า
ใช้แล้วทิ้งเลย
เนื่องจากในยุคของโควิดก็ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัย ป้องกันการระบาดใช้จานพลาสติกทิ้ง โอเค
Yes, buddy. Could we have
นี่เขาก็ มารับออเดอร์แล้ว
big size? Big size. เอาโลนึงเลยกุ้งดูว่าหมดไหม
ได้ยัง นี่ผักสลัด เขาเรียกว่าอาราบิกสลัด มีผักมีน้ำมันมะกอกแล้วก็บีบมะนาวแค่นั้นเอง อันนี้คือตาฮิน่า แล้วก็เป็น ขนมปังทอดกรอบ <coughs> หรือว่าอิชนี่ถ้าของ ยังไม่ทอดมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องไปทอดกรอบ เดี๋ยว
ทอดกรอบแล้วอร่อย
กุ้งเดี๋ยวกุ้งเผาปลาหมึกเผาจะตามมา นี่ก็เป็นเมนู แต่ว่าพวกจานเนี่ย <coughs> ยังใช้จานพลาสติกอยู่เพราะว่า
ใช้แล้วทิ้งเลย
เนื่องจากในยุคของโควิดก็ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัย ป้องกันการระบาดใช้จานพลาสติกทิ้ง โอเค
Yes, buddy. Could we have
นี่เขาก็ มารับออเดอร์แล้ว
big size? Big size. เอาโลนึงเลยกุ้งดูว่าหมดไหม
ได้ยัง ปลาหมึกทอดนะครับหมึกกระดองแบบนี้ <coughs> หมึกกระดองทอด ครับกุ้งเผาตัวใหญ่มาก นี่ผสมเครื่องมาเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะ ยกเลยครับ ใหญ่มาก
ต้องนัดแกก่อนเนาะ
ได้ ได้ได้
เผื่อแก
ใช่ บีบมะนาวหน่อย
ถ้ามันพอจะมีแนวทางผมจะได้
ครับ โอเค
เพราะมันนานละ
เดี๋ยวจะทำแซนด์วิชกุ้งเผา ก็ตัดผักมา ราดหน่อย แล้วก็ม้วน นี่กลายเป็นแซนด์วิชกุ้งเผาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็เป็น <coughs> ปลาหมึกย่าง